สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินนะครับ ครับวันนี้สับปะรดมาถึง บ้านแม่ขันเรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับ ที่ซื้อผลไม้นะครับ แล้วก็เราก็ได้ ถึงว่าจะ ได้ไม่เยอะนะครับ แต่ก็ ดีใจนะครับที่คุณพ่อคุณแม่ได้ร่วมสมทบทุนนะครับ ซื้อสับปะรดในครั้งนี้นะครับ ครับก็ ถึงว่า ไม่ครบจำนวนคะแนนไม่ครบจำนวนที่ ของเรา แต่เราก็ดีใจนะครับ ที่มีแม่ๆมาช่วยเหลือนะครับ ในครั้งนี้นะครับ วันนี้นะครับ เอาครึ่งหนึ่งคนละครึ่งนะครับ กับควานโต้งนะครับ คนละครึ่งกับควานโต้ง ครึ่งรถใหญ่นะครับ รถนี้ก็ แปดพันคะแนนนะครับ ก็แม่ๆช่วยมา ก็ ช่วยมากี่พัน ประมาณหนึ่งพัน
หก
เดี๋ยวบอกว่า
เจ็ดสอง เดี๋ยวหกร้อยมันน่ะได้หกร้อย เที่ยวเที่ยวเที่ยวนั้นได้สามนั่นได้เท่าไหร่สามหรือสองสามร้อย
อืมประมาณ
แต่กลับมาผู้ใดร้อยหนึ่งให้สองร้อย
สอง
เออสองสองสองเทื่อเนาะเออ เออหกเจ็ดร้อยได้เจ็ดร้อย
เราได้คะแนนที่จากซื้อ ผลไม้นะครับ เราขายผลไม้ได้เจ็ดร้อยคะแนนนะครับ ต้นทุนไปห้าร้อยคะแนน นอกนั้นเราก็ออกเองครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ดีใจนะครับที่แม่ๆมาช่วยนะครับ มีส่วนร่วมนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะเอาคนเดียวนะครับ ก็กินไม่หมดง่ายเนาะ ก็คะแนนของเราก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ วันนี้คนร้ายก็ ทั้ง ทำ กันศาสตร์ ห้องน้ำด้วยนะครับนี่ที่คนหลายทำไว้นะครับเพิ่งทำวันนี้นะครับ โอ้โหคะแนนเรานี่งอกเงยไม่ได้นะครับ <laughs> ได้ทีละนิดนะครับ อะไรจะ ทั้งหญ้าอาหารให้ช้างแล้วก็ทำกันศาสตร์ด้วยนะครับ ก็โอ้โห ยอดนะครับ นี่ครับน้องช้างของเราก็ยืนกินอย่างสบายใจนะครับ เดี๋ยวก็ไลน์เอาไปให้เพิ่มเติมอีกนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผม ที่เข้ามารวมน้ำใจ รวมสมทบทุนซื้อสับปะรดให้กับ พังขันเงินและก็ลูกพายมงคลนะครับ ครับ หรือว่าท่านใดนะครับผม ที่อยาก จะร่วมสมทบทุน ซื้อสับปะรดให้กับแม่ขันของเรา ก็ สายตรงมาเลยก็ได้นะครับผม สายตรงมาเลยก็ได้นะครับ สายตรงมาหาควานหลายเลยก็ได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก สาม เก้า หนึ่ง ห้า เก้านะครับผมหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับผมที่แม่ควานก็ได้นะครับผม ก็น้องช้างของเราก็จะกินทุกๆวันนะครับผม นะฮะ วันนี้จะลงให้แม่ขันนะครับ ครึ่งรถนะครับผม กับควานโต้ง แล้วเราก็จะมาแบ่ง มาแบ่งควานอเนกน้องโพเงินอีกนะครับ ก็ หารกันอีกครับ เป็นสามเชือกนะครับ ครึ่งรถเป็นสามเชือกนะครับ ครึ่งรถนี้ก็ สี่พันคะแนนนะครับ กินดีมากๆนะครับ นานๆได้กินนะครับผม ชอบมากนะครับแม่ขันและลูกพายของเรานี่ชอบมากเลย นี่ได้ลูกสับปะรดด้วยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนี่เรื่อง ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ที่ น้องช้างของเราว่าจะไม่กินนะครับ กินดีมากๆวันนี้อิ่มอร่อยอีกครั้งนะครับ ครึ่งรถนี้ไม่ทราบว่าจะได้กี่วันยังไม่ทราบนะครับ น่าจะได้เป็นได้จะได้หนึ่งอาทิตย์ได้อยู่นะครับ อาทิตย์หนึ่งน่าจะได้เนาะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันลงกันคนละทีนะครับ ดูแล้วก็ ละเยอะพอสมควรนะครับผมละเยอะพอสมควรนะครับ อิ่มอร่อยอีกครั้งแล้วแม่ขันกับลูกพายมงคลน้อย ก็ครึ่งรถของเราใกล้จะหมดแล้วนะครับ
เราเราจะไปห่วงมันแนวแดดได้หนิแก ลงมาไปซอยกันได้ลูกลงมา มาลงมาผู้เฒ่านั่น ทีเดียวนี่เลยสามสี่หมื่น นี่สนามกระติกหนู น้ำขวดก็ได้เส้นน้ำขวด ว่ามากินกระติก
นี่ครับ ก็ครึ่งรถใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลืออีกไม่เยอะ แล้วก็จะมาแบ่งให้น้องโพเงินอีกนะครับ
ตัวคือว่าข้างหลังแต่ว่าหัน ตัวข้างหลังได้เปรียบแน่นอน
อันนี้ก็พอแล้วนะครับผมครึ่งรถแล้วนะครับ
ไปทางนอกเป็นว่าบัดนี้
เอาไปลงนอกเลย ต่อไปก็จะเป็น ของควานโต้งลง ด้านนอกนะครับ ไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไป เราก็จะมาแบ่งกับ น้องโพเงินด้วยนะฮะ เราก็จะกะประมาณเอาเลยนะครับผมกะประมาณเอาเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ ควานไปลงบนรถช่วยนะครับผม ก็ไปลงช่วยเขาก่อน ลงช่วยควานโต้งก่อน ครับก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ควันหลายแล้วก็บ้านพังขันเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม